คมนะครับ คมสวยงามครับ เปิดคมมาให้เพียงพอแล้วครับ การใช้อาจจะไม่ได้คม กิ๊บมากนะครับ กับสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ วันนี้มารีวิวอัปเดตสินค้าเข้าใหม่อีกรายการนะครับ ที่อยู่ตรงหน้าท่านนี่คือมีดเหน็บอรัญญิกขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ เอาละครับ เราไม่รอช้าเรามาดูข้างในกันเลยนะครับ มาพร้อมฝักหนังสีดำสวยงามเช่นเคยนะครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับ มีดเหน็บอรัญญิก แกะออกมาดูครับ สวยงามครับ เป็นทรงมีดเหน็บครับ วัสดุนะครับ อ่า ให้ดูก่อนเลยครับ วัสดุเป็นเหล็กแหนบนะครับ เป็นมีดเหล็กแหนบนะครับ ตัวนี้ ขนาดใบมีดนะครับ สิบสอง นิ้วไม่รวมด้ามนะครับ สันหนา สี่ถึงห้า มิลนะครับ เปิดคมแล้วเรียบร้อยนะครับ ด้ามนะครับ เป็นด้ามไม้ประกบนะครับ เป็นด้ามไม้ประดู่แดงประกบกันเต็ม ยึดหมุดมาให้สามหมุดนะครับ หมุดนี่ จะยึดอยู่ที่เป็นส่วนหนึ่งของใบมีดเลยนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงเลยครับ เหล็กทั้งใบทั้งด้ามนะครับ สวยงามครับ คม แหลม และที่สำคัญมีร่องเลือดด้วยนะครับ หากมีเหตุการณ์ปะทะแทงนะครับ จะทำให้การดึงใบมีดออกง่ายขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะแทงเข้าเนื้อคน เนื้อสัตว์หรืออะไรก็ตามครับ สวยงามครับ มีร่องกันมือตรงนี้นะครับ ทำให้มือเราไม่เลื่อนไปถูกใบมีดนะครับ สวยงามเลยนะครับ ในราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีนะครับ สำหรับมีดเหน็บขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ และเรายังแถมฟรีนะครับ ฝักหนัง เป็นฝักหนังเทียมนะครับ ตัวนี้สามารถใช้เก็บมีดได้นะครับ มีที่ล็อกมาให้สองจุดนะครับ อาจจะเป็นสันมีดนะครับ และด้ามมีดนะครับ ทำให้มีดกระชับไม่ลื่นหลุดนะครับ ด้านหลังยังสามารถร้อยเข็มขัดได้นะครับ เข็มขัดกว้าง เข็มขัด อ่า เข็มขัดใหญ่ เข็มขัดเล็ก ก็สามารถใส่ได้นะครับ หากเข็มขัดท่านเส้นใหญ่ไปแนะนำให้ใช้มีดนะครับ อ่า กรีดตรงนี้เพิ่มนะครับ ทำให้ช่องกว้างขึ้นนะครับ สวยงามนะครับ สนนราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรีนะครับ แถมฟรีพร้อมฝักหนังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทดสอบคมของมีดนี้กันเลยครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบคมมีดเหน็บกันเลยนะครับ มาดูกันนะครับ ปาดกระดาษกันเลยนะครับ คมนะครับ คมสวยงามครับ เปิดคมมาให้เพียงพอแล้วครับ การใช้อาจจะไม่ได้คม กิ๊บมากนะครับ เพราะว่าเป็นมีดใหญ่มีดใช้งานหนักนะครับ สำหรับตัว สิบสอง นิ้วนี่ครับ แต่ก็คมใช้งานได้ดีนะครับ ท่านใดยังไม่พอใจก็สามารถรับเพิ่มได้นะครับ ผมอยู่หลังกล้องด้วยเลยไม่ค่อยถนัดนะครับที่สำคัญนะครับ ขนาดใบมีดจะค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะครับ กับมีดเหน็บขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ แล้วก็เลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานด้วยนะครับ ครับ สำหรับการทดสอบมีดคมมีดของมีดเหน็บ สิบสอง นิ้วก็ได้ผ่านไปแล้วนะครับ สำหรับข้อมูลก็ได้ครบถ้วนดีแล้วนะครับ ส่วนราคาและรายละเอียดต่างๆนะครับ จะใส่ไว้ที่ใต้ชื่อคลิปนะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่เพจแชมป์ไนท์ช็อปหรือเพจมีดอรัญญิกอยุธยานะครับ จะทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ และสามารถแตะดูที่ชื่อคลิปได้นะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ